เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมพระพุทธเจ้าหลาย ๆ พระองค์เนี่ยท่านตรัสรู้สัจธรรมเดียวกันเป๊ะ ๆ เลย แต่พอมาดูคำสอนจริง ๆ เอ๊ะกลับมีรายละเอียดมีสไตล์ที่แตกต่างกัน ถ้าเป้าหมายคือยอดเขาเดียวกันทำไมถึงมีเส้นทางให้เลือกเดินหลายเส้นทางขนาดนั้นล่ะคะ
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยครับ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องนี้เลยค่ะ โดยอิงจากข้อมูลที่ได้รับมา ซึ่งพอได้อ่านแล้วต้องบอกว่ามันโอ้โห เปิดมุมมองใหม่ที่น่าทึ่งมาก เหมือนเรามีหมอเทวดาหลายคนที่เข้าใจเรื่องร่างกายมนุษย์แบบทะลุปรุโปร่งเหมือนกันหมดเลย แต่กลับจ่ายยาให้คนไข้แต่ละคนไม่เหมือนกันเลยสักนิด
อืม ครับ
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจให้ได้ว่า อะไรคือแก่นที่เหมือนกัน แล้วอะไรคือยุทธศาสตร์ที่ต่างกันในการสอนของแต่ละพระองค์ แล้วที่สำคัญเลยคือทำไมถึงต้องต่าง
ครับผม
เอาละค่ะงั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า จากข้อมูลเนี่ยดูเหมือนว่าความแตกต่างที่ว่ามันไม่ได้อยู่ที่ตัวสัจธรรมเลยนะคะ แต่อยู่ที่วิธีการมากกว่า
ถูกต้องเลยครับ ประเด็นแรกที่ต่างกันอย่างชัดเจนที่สุดเลยก็คือ รูปแบบการสอนหรือ methodology
Methodology
ใช่ครับ คือถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ ก็คือ พระพุทธเจ้าบางพระองค์จะสอนแบบ อืม ลึกตรงๆเลย ประโยคสั้นๆ แต่คมกริบเหมือนมีดผ่าตัด
อือหือ
คือเฉือนเข้าไปที่ใจกลางของปัญหาเลย ในขณะที่บางพระองค์ก็จะสอนแบบกว้างๆ ค่อยๆ ปูพื้นฐานไปก่อน วางระบบระเบียบให้ชัดเจน ให้เห็นภาพรวมทั้งหมด
นึกภาพตามเหมือนอาจารย์มหาลัยเก่งๆสองคนเลยนะคะ
ครับ
คนหนึ่งอาจจะชอบพาเข้าห้องแลบให้ลงมือทำให้เห็นผลลัพธ์จริงก่อน แล้วค่อยกลับมาอธิบายทฤษฎี แต่อีกคนอาจจะบอกว่าไม่ได้ต้องเข้าใจทฤษฎีให้แม่นก่อนถึงจะลงมือทำได้
ใช่เลยครับ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมาก ๆ เลย ในทางธรรมก็แบบเดียวกันเลย บางองค์อาจจะเน้นเรื่องอนัตตาเป็นพิเศษ เพราะคนในยุคนั้นอาจจะยึดติดกับตัวตนสูงมาก บางองค์ก็เน้นศีลแบบเข้มๆเลย เพราะสังคมตอนนั้นอาจจะขาดระเบียบวินัย
อ๋อ
หรือบางองค์เน้นเมตตา เพื่อแก้ปัญหาความเกลียดชังในสังคม ทั้งหมดนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า โรคทางใจของผู้คนในยุคนั้นคืออะไรเป็นหลักนะครับ
น่าสนใจมากค่ะ แสดงว่าไม่ใช่แค่สไตล์การสอนที่ต่าง แต่ลำดับก่อนหลังก็ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันด้วยหรอคะ ปกติเราจะได้ยินกันมาตลอดว่าต้องเป็น step เลยนะศีลสมาธิ แล้วค่อยไปปัญญา
นั่นเป็นความเข้าใจที่ถูกต้องครับ แต่มันไม่ใช่กฎตายตัวเสมอไป นี่แหละครับคือความแตกต่างในประเด็นที่ สอง ก็คือลำดับธรรมที่สอน
ค่ะ
จากข้อมูลจะเห็นเลยว่ามีบางพระองค์ที่เริ่มจากการชี้ให้เห็นไตรลักษณ์ก่อนเลย
อ๋อ เริ่มจากปัญญาเลย
ใช่ครับ ชี้ให้เห็นความไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตนก่อนเป็นอันดับแรก หรือบางองค์อาจจะชี้ไปที่ความว่าง หรืออนัตตาโดยตรงเลยก็มี ทำให้ผู้ฟังบางคนที่มีปัญญาเฉียบแหลมสามารถเก็ตแล้วก็บรรลุธรรมได้ แม้ว่ากำลังสมาธิจะยังไม่สูงมากนัก
เหมือนครูสอนคณิตศาสตร์ที่บางทีก็พานักเรียนไปลุยโจทย์ยากๆก่อนเลย เพื่อให้เห็นว่าเราต้องการเครื่องมืออะไร แล้วค่อยย้อนกลับมาสอนสูตรพื้นฐานที่หลังก็ได้
ใช่เลยครับ แบบนั้นเลย
พอพูดถึงบริบทสังคมที่ต่างกัน ทั้งโรคทางใจ ทั้งระดับปัญญา มันก็ต้องส่งผลกับกฎเกณฑ์การอยู่ร่วมกันด้วยแน่ๆ เดาว่าเรื่องวินัยของสงฆ์ก็น่าจะต่างกันไปด้วยใช่ไหมคะ
เป็นประเด็นที่ สาม ที่สำคัญมากครับ คือกฎวินัยและกฎของสงฆ์เรื่องนี้ขึ้นอยู่กับบริบททางสังคมและวัฒนธรรมของแต่ละยุคสมัยโดยตรงเลยครับ ในยุคที่ผู้คนยังมีความรุนแรง ก้าวร้าว วินัยก็จำเป็นต้องเข้มงวดเป็นพิเศษ เพื่อเป็นกรอบป้องกันพฤติกรรม
อืม
แต่ในทางกลับกันในยุคที่คนมีพื้นฐานจิตใจที่สุภาพอ่อนโยน วินัยก็อาจจะผ่อนปรนลงมาได้ ข้อมูลระบุชัดเจนว่า พระพุทธเจ้าบางพระองค์ มีพระวินัยแค่ไม่กี่ข้อ ในขณะที่บางองค์มีเป็นร้อยข้อเลยทีเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ หมายความว่าการมีพระวินัยเป็นร้อยๆข้อ ไม่ได้การันตีว่าจะทำให้บรรลุธรรมได้ดีกว่าเหรอคะ ฟังดูสวนทางกับความเข้าใจของคนทั่วไปนิดนึงนะคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ สิ่งที่ข้อมูลพยายามจะชี้ให้เห็นก็คือ วินัยเป็นเหมือนรั้วหรือสะพานที่ช่วยให้การเดินทางปลอดภัยขึ้น สะดวกขึ้น แต่ตัวมันเองไม่ใช่จุดหมายปลายทาง การบรรลุธรรมไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนข้อของวินัย แต่ขึ้นอยู่กับปัญญาที่แทงทะลุความจริงต่างหาก วินัยที่เหมาะสมกับคนในยุคนั้นๆนะครับ คือวินัยที่ดีที่สุด
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนกฎหมายในแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกัน แต่เป้าหมายคือทำให้สังคมสงบสุขเหมือนกัน พอวิธีการสอน ลำดับการสอน หรือแม้แต่กฎเปลี่ยนไปทั้งหมดแบบนี้ สิ่งสุดท้ายที่ต้องปรับตามก็คงหนีไม่พ้นภาษาที่ใช้แน่
แน่นอนครับ และนั่นคือประเด็นที่ สี่ ที่ชัดเจนมาก คือ ภาษาธรรมและอุปมาที่ใช้ เพราะภาษาเป็นแค่เครื่องมือไม่ใช่ตัวความจริง พระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์จึงทรงเลือกใช้คำและอุปมาอุปไมยที่คนในยุคของพระองค์จะเข้าใจและเข้าถึงได้ง่ายที่สุด
ๆ มีตัวอย่างไหมคะ
มีครับ อย่างเช่น เพื่อจะอธิบายสิ่งเดียวกัน แต่ใช้คำไม่เหมือนกันเลย บางองค์อาจจะใช้คำว่า ไฟ เพื่อแทนกิเลสที่มันร้อนรนเผาใจ
อืม เห็นภาพเลย
บางองค์ใช้คำว่าเงา เพื่อแทนตัวตนที่ดูเหมือนมีอยู่จริง แต่ก็จับต้องไม่ได้ หรือบางองค์เปรียบใจที่มันซับซ้อนสับสน เหมือนป่ารกชัฏ
โห
หรือเปรียบการเวียนว่ายตายเกิดเหมือนกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวไปไม่สิ้นสุด
พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกว่ามันลึกซึ้งกว่าที่คิดมากเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนคำพูด แต่มันคือการออกแบบประสบการณ์การเรียนรู้ทั้งหมดให้เหมาะกับคนยุคนั้นจริง
ใช่เลยครับ ถ้าเราเชื่อมโยงภาพทั้งหมดเข้าด้วยกัน จะเห็นว่าสิ่งที่เหมือนกันทุกพระองค์ คือ แก่นธรรมที่เป็นสากล เช่น ไตรลักษณ์ ปฏิจจสมุปบาท และเป้าหมายสูงสุดคือนิพพาน แต่สิ่งที่ต่างกันก็คือยุทธวิธีในการสอน ซึ่งถูกปรับเปลี่ยนอย่างละเอียดอ่อน ให้เหมาะสมกับผู้ป่วย หรือผู้คนในแต่ละยุคสมัยนั่นเองครับ
เมื่อกี้มีการยกตัวอย่างมาบ้างแล้ว แต่อยากจะเจาะลึกเรื่องลายเซ็นหรือ signature ของแต่ละพระองค์ ที่ข้อมูลให้มาหน่อยค่ะ มันน่าสนใจมากว่าคำสอนของแต่ละท่านมีเอกลักษณ์ยังไงบ้าง เริ่มจากยุคแรก ๆ เลยเป็นยังไงคะ
ได้เลยครับ ในยุคแรกๆเนี่ยคำสอนจะสะท้อนสังคมที่ยังค่อนข้างดิบได้ดีมาก อย่างพระตัณหังกรพุทธเจ้า ท่านอุบัติขึ้นในยุคที่มนุษย์ยังมีความหยาบกระด้างสูง คำสอนจึงเน้นไปที่ศีลหยาบเป็นหลัก
ศีลหยาบ
ใช่ครับ คือการหยุดพฤติกรรมรุนแรงทางกายและวาจา ซึ่งเป็นทุกข์ที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดก่อน เหมือนเป็นการรักษาแผลใหญ่ที่เลือดไหลไม่หยุดก่อน จะไปดูเรื่องอื่น
โห ชื่อท่านตรงไปตรงมามากเลยนะคะ พระเมถุนพุทธเจ้า นี่แสดงว่าปัญหานี้มันคงเป็นเรื่องใหญ่ของยุคนั้นจริง
ใช่ครับ ชื่อท่านบอกทิศทางชัดเจนมาก คือเน้นการควบคุมและเอาชนะตัณหาทางเพศ ซึ่งเป็นปัญหาหลักที่ครอบงำจิตใจคนในยุคนั้นอย่างรุนแรง ส่วนอีกท่านในยุคใกล้ๆกันคือ พระสรณังกรพุทธเจ้า ท่านอุบัติขึ้นในยุคที่ผู้คนหลงเชื่องมงายกับที่พึ่งภายนอกที่ผิด
ๆ อ๋อ พวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่าง
ๆ ใช่ครับคำสอนของท่านจึงเป็นเหมือนการดึงคนกลับมาให้พึ่งปัญญาของตนเองเป็นสรณะที่แท้จริง
ๆ แล้วพระพุทธเจ้าองค์ที่ให้พยากรณ์แก่พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันของเราล่ะคะ พระทีปังกรพุทธเจ้า ท่านมีลายเซ็นแบบไหน
สำหรับพระทีปังกรพุทธเจ้า ลายเซ็นของท่านคือการสอนที่เน้นการเปิดไฟในใจครับ
เปิดไฟในใจ
ครับ คือการจุดประกายให้เกิดความรู้แจ้งจากภายใน ไม่ได้เน้นพิธีกรรมหรือรูปแบบภายนอก อุปมาเหมือนกับว่า เมื่อมีแสงสว่างเกิดขึ้นข้างในแล้ว เราก็จะเห็นความจริงได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องอาศัยใครมาชี้แนะตลอดเวลา
พอขยับมาที่ยุคกลางๆหน่อยล่ะคะคำสอนเริ่มเปลี่ยนไปไหม
พอมาถึงช่วงยุคกลางคือพระพุทธเจ้าลำดับที่ ห้าถึงยี่สิบสี่ เนี่ย ภาพรวมของคำสอนจะเริ่มมีโทนที่คล้ายคลึงกันมากขึ้นแล้ว
เพราะอะไรคะ
เพราะระดับสติปัญญาและพัฒนาการทางสังคมของมนุษย์สูงขึ้นแล้วครับ แต่ถึงอย่างนั้นแต่ละพระองค์ก็ยังมีลายเซ็นที่แตกต่างกันเล็กน้อย เพื่อให้เห็นภาพ เช่น พระวิปัสสีพุทธเจ้าจะเน้นเรื่องปัญญาและวิธีการเห็นตามความเป็นจริงเป็นพิเศษ พระสิขีพุทธเจ้าจะเน้นเรื่องสมาธิระดับสูงเป็นเครื่องมือสำคัญ ส่วนพระเวสสภูพุทธเจ้าจะเน้นเรื่องศีลและระเบียบของชุมชนสงฆ์เป็นสำคัญ เพื่อสร้างสังคมที่เอื้อต่อการปฏิบัติ
แสดงว่าแม้ในยุคที่ใกล้เคียงกัน ก็ยังมีการปรับจูนให้เข้ากับสถานการณ์เฉพาะหน้าอยู่ดี แล้วถ้าขยับมาใกล้ยุคเราเข้ามาอีกหน่อยล่ะคะ อย่างพระพุทธเจ้าองค์ก่อนหน้าเรา
นั่นคือพระกัสสปะพุทธเจ้าครับ โทนคำสอนของท่านจะคล้ายกับพระโคตมะมาก แต่จากข้อมูลระบุว่าจะเข้มกว่า
เข้มกว่า
และเคร่งครัดกว่าครับ ท่านจะเน้นเรื่องวินัย ความสงบ และความเรียบง่ายมากเป็นพิเศษ มีแก่นคำสอนสำคัญว่า วินัยคือสะพานข้ามสังสาระ
เหมือนเป็นการเตรียมพื้นที่ให้พร้อมสำหรับคำสอนที่สมบูรณ์ที่สุดที่จะตามมา
ใช่เลยครับ
และสุดท้ายก็มาถึงพระโคตมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันของเรา ที่ข้อมูลบอกว่าคำสอนของท่านมีความสมดุลที่สุด ทำไมถึงเป็นแบบนั้นคะ อะไรคือลายเซ็นที่ทำให้คำสอนของพระองค์แตกต่างและโดดเด่นขึ้นมา
สิ่งที่น่าทึ่งคือ พระโคตมะพุทธเจ้าทรงเป็นเหมือนผู้รวบรวมและสังเคราะห์ครับ ลายเซ็นที่โดดเด่นที่สุดของพระองค์คือการนำเสนอเรื่องไตรลักษณ์ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งปฏิจจสมุปบาท
อืม
หรือกฎแห่งการก่อเกิดของทุกข์ ที่อธิบายไว้อย่างเป็นระบบและชัดเจนที่สุดเท่าที่เคยมีมา พระองค์ทรงสอนด้วยเหตุผล ไม่อ้างอำนาจศักดิ์สิทธิ์ทำให้ปัญญาสามารถเข้าถึงได้ ทรงวางพระวินัยไว้แบบมัชฌิมาปฏิปทา คือไม่หย่อนยานเกินไป และไม่ตึงเครียดจนทำไม่ได้
พอดีพอดี
ใช่ครับ และจุดที่สำคัญมากคือ พระองค์ทรงสอนคนทุกระดับชั้นอย่างเท่าเทียม ไม่ว่าจะเป็นนักบวช กษัตริย์ พ่อค้า หรือแม้แต่คนนอกวรรณะ
อ๋อ ในขณะที่บางพระองค์ในอดีตอาจจะเน้นสอนเฉพาะกลุ่มภิกษุเป็นหลัก
ถูกต้องครับ แก่นของพระองค์จึงเปรียบเสมือนผู้สรุปธรรมทั้งหมด ให้คนทุกระดับสามารถเข้าใจและเข้าถึงได้
ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ มันเหมือนกับการเดินทางที่ยาวนานของภูมิปัญญาที่ค่อยๆ ปรับตัวและพัฒนาวิธีการสื่อสารมาตลอดหลายยุคหลายสมัย จนมาถึงเวอร์ชั่นที่สมบูรณ์และสมดุลที่สุดในยุคของเรา
พอเรามองภาพรวมทั้งหมดอีกครั้ง จะเห็นเลยว่าความแตกต่างที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่ตัวสัจธรรมเลยครับ แต่อยู่ที่ปัจจัย สาม อย่างที่ต้องนำมาพิจารณาประกอบกันเสมอ
ค่ะ
อย่างแรกคือ โรคของมนุษย์ในแต่ละยุคที่ไม่เหมือนกัน บางยุคคนเต็มไปด้วยความรุนแรง บางยุคดื้อรั้น บางยุคหลงงมงาย อย่างที่สองคือ ระดับสติปัญญาของผู้คน ในยุคที่คนยังเรียบง่าย ก็สอนศีลธรรมพื้นฐาน แต่ในยุคที่คนมีปัญญาเฉียบแหลม ก็สามารถสอนเรื่องไตรลักษณ์หรือความว่างได้ทันที
อืม ใช่เลยค่ะ
และอย่างที่ สาม คือ ยุทธศาสตร์ในการนำพาให้หลุดพ้น บางองค์เริ่มจากวินัย เพื่อสร้างฐานที่มั่นคง บางองค์เริ่มจากสมาธิเพื่อสร้างกำลังใจ และบางองค์เริ่มจากปัญญา เพื่อตัดตรงเข้าสู่เป้าหมาย แต่สุดท้ายทุกเส้นทางก็นำไปสู่ยอดเขาเดียวกันครับ
มันคือการย้ำอุปมาเรื่องหมอที่ทรงพลังมากๆเลยค่ะ ไม่ใช่แค่หมอเก่ง แต่เป็นหมอที่เก่งที่สุด ที่ไม่เคยใช้ยาตัวเดียวรักษาผู้ป่วยทุกคน แต่สามารถวินิจฉัยรากของโรคได้อย่างแม่นยำ และจ่ายยาที่เหมาะสม เพื่อรักษาโรคเดียวกัน ซึ่งก็คือความทุกข์ให้หายขาดได้เหมือนกันหมด
ครับผม
การได้เห็นภาพรวมแบบนี้ทำให้เราเข้าใจศาสนาพุทธในมุมมองที่ลึกซึ้งและมีมิติมากขึ้นจริง ๆ ค่ะ ไม่ใช่แค่ชุดคำสอนที่ตายตัว แข็งทื่อ แต่เป็นภูมิปัญญาที่มีชีวิตและปรับตัวได้อย่างน่าอัศจรรย์ เพื่อเป้าหมายสูงสุดเพียงหนึ่งเดียว นั่นก็คือการดับทุกข์ของผู้คน
ถูกต้องครับ ท้ายที่สุดแล้ว ไม่ว่าคำสอนจะเริ่มต้นจากจุดไหน ใช้ภาษาและอุปมาแบบใด เป้าหมายก็คือการนำทางให้จิตได้ประจักษ์แจ้งต่อความจริงที่ไม่เกิดและไม่ดับ ซึ่งเป็นสิ่งเดียวกันทั้งหมด
และก่อนจะจากกันไปนะคะ อยากจะทิ้งคำถามสุดท้ายให้ผู้ฟังได้ลองขบคิดกันต่อเล่นๆนะคะว่า เมื่อได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดนี้แล้ว ถ้ามีพระพุทธเจ้ามาอุบัติในยุคปัจจุบันของเรา ที่เต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสารที่ท่วมท้น ความเร็วสูงและความซับซ้อนทางเทคโนโลยี คิดว่ายุทธศาสตร์ หรือลายเซ็นในการสอนของพระองค์ จะมีหน้าตาเป็นอย่างไร